สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่องหัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะเมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลังวันนี้ใช้ไพ่ชุด Pantasma Tarot และ Goddess Dream Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล และธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข1 2 3 4 6 7 8 9 10 12 21 15 51 20 66และ99วันที่เกี่ยวข้องวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Queen of Cups พลังงานไพ่ใบแรก ไพ่อยากบอกคุณว่ามีคนรักคุณ รักสุดหัวใจ รักเพราะความใจดี ความมีเมตตา ความอ่อนโยน นิสัยที่คุณมีคุณเป็น เขามองเห็นทะลุปรุโปร่งเข้าไปถึงจิตวิญญาณภายใน เขามองเห็นความดี มองเห็นความสวยสง่างาม มองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เป็นพลังงานของใครคนหนึ่ง ถ้าหากตอนนี้เขายังเก็บงำเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกรัก ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเป็นใบแรก นั่นหมายถึงพลังงานของเขาเนี่ย มีความรักที่มากมายล้นอกล้นใจ เขาอยากจะเปิดเผย อยากจะแสดงออกให้คุณได้รับรู้ถึงความรักนี้ The Devil คนคนนี้ทั้งรักทั้งลุ่มหลง มีความหลงไหลในเสน่หาราคะ คุณเนี่ยตรงสเปคเขามากๆ เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึง ไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณได้ และไม่มีพลังงานของใครที่จะเทียบเท่าคุณ ตัวเขาเองรู้สึกว่าหนักหน่วงมากๆ ไม่อาจต้านทานความรู้สึกในหัวใจได้อีกแล้ว ความรักความหลงไหลที่มีต่อคุณ มากมายมหาศาลเกินกว่าที่จะเงียบที่จะสะกดเก็บอารมณ์อาการได้ พลังงานของเขา เหมือนเจ้านกตัวนี้ที่อยู่ในกรง ถึงแม้ว่าจะโบยบินได้ มีอิสรภาพ แต่เขาก็ไม่ยอมไปไหน จิตใจยังยึดติด จดจ่อรอคอย คิดถึงนึกถึงเพียงแต่คุณ Eight of Swords สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้ทำให้เขาเครียด อยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่กล้า ที่จะเปิดเผยความรู้สึก เรื่องราวไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น กรณีที่หนึ่ง คนคนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจน้อยใจ มีประเด็นปัญหากันกับคุณ วันนี้ความรู้สึกถึงแม้จะนิ่งเฉยต่อกัน แต่พันธนาการเนี่ยเหมือนเชือกที่รัดเอาไว้อย่างแน่นหนา จิตวิญญาณเขาหัวจิตหัวใจเขาไม่เคยที่จะห่างไกลจากคุณ เขาเครียดมากๆ ในอดีตเขาเคยทำไม่ดีกับคุณ แต่วันนี้กลับกลายเป็นว่ารักคุณสุดหัวใจ จิตวิญญาณของเขาที่ยึดติดผูกติดเพียงคุณ จะต้องทำให้เขาคิดและกลับมาแก้ไขสถานการณ์ ให้ได้ไปต่อในความสัมพันธ์ พลังงานของเขารักคุณจนใจเจ็บ คิดถึงคิดมากจนทุกข์เครียด The Hermit คนคนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบ ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณในตอนนี้ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่การนิ่งเงียบของเขา เบื้องหลังเนี่ย ส่องคุณหนักมาก เรียนรู้ศึกษาคุณภายใต้ความเงียบนิ่ง และการส่องของเขา ยิ่งเขารู้จักคุณเขายิ่งรักคุณ เขายิ่งเห็นจิตวิญญาณภายในของคุณ พลังงานของคุณทำให้เขามีจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้น ทำให้เขามองเห็นความดีงาม ความสวยงามในโลกใบนี้ เขาอยากเป็นคนที่นิ่งสงบมากขึ้น พลังงานเขาเนี่ย ในอดีตนะ เป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆ ใจร้อน อารมณ์ร้อน ปากเร็ว ปากแรง ทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง พูดไปแล้วทำไปแล้ว ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจไปแล้ว ค่อยคิดได้ทีหลัง นี่จึงคือผลที่เกิดจากเหตุในอดีตที่เขาทำกับคุณ วันนี้เขาจึงได้แต่เงียบนิ่ง ทบทวนสถานการณ์เหตุการณ์ที่ผ่านมา เงียบนิ่งเพื่อมาตระหนักและเรียนรู้ตัวเอง ว่าตัวเขามีข้อเสียมากมาย มีคำพูดมีการกระทำมากมายเลยที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ Nine of Pentacles พลังงานคลิปนี้อาจเป็นคุณหรือเขาหรือทั้งสองฝ่ายมีพลังงานความเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือในความหมายถ้าหากไม่ได้เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หัวใจเขาเนี่ยคิดถึงคุณมาก โหยหา อ้างว้าง รู้สึกโดดเดี่ยวในวันที่ไม่มีคุณ เขามองคุณดีมากๆ คุณสวยสง่างาม คุณดูอยู่ได้ดีในวันที่ไม่มีเขา คุณมีความสุข คุณดูประสบความสำเร็จ คุณดู move on ไปได้ไกล ดูเหมือนว่าจะไม่คิดหันหลังกลับมามองหรือย้อนคืนในความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะ กลับทำให้เขายิ่งรู้สึกโหยหา เจ็บปวดอย่างทุกข์ทรมาน ความรู้สึกที่เหมือนสูญเสียคุณไป ความรู้สึกเหมือนกับเขาไม่สามารถแล้วที่จะไขว่คว้าคุณมาครอบครองได้ พลังงานที่เลิศเลอ สง่างามเช่นนี้ ยิ่งทำให้เขารู้สึกด้อยค่ากดต่ำตัวเอง ยิ่งทำให้เขาทุกข์เครียดกับสถานการณ์ความนิ่งเงียบที่ไม่มีคุณในชีวิต Awakening ไพ่ใบนี้คือ Judgment เพราะว่าความรักความหลงไหลที่มีต่อคุณมากมายมหาศาล ความทุกข์นี่แหละ ผลักดันให้เขาตื่นรู้ สุดท้ายคนคนนี้ตื่นรู้ได้ จากการทบทวน จากการตระหนัก ในเรื่องราวที่เคยทำกับคุณ สิ่งที่เคยทำร้ายคุณให้คุณเจ็บปวดเสียใจ กลายเป็นสิ่งที่เขาเพิ่งรู้ตัว เพิ่งมองเห็น ความรู้สึกผิด ความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงและแก้ไข ทำให้เขามีการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ คนคนนี้ในสถานการณ์ที่เขาเป็น Hermit เนี่ย สถานการณ์ที่เขานิ่งเงียบ มีการศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองในเรื่องจิตวิญญาณอย่างมาก การนิ่งเงียบในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าเลยนะ เป็นผลดีกับคุณ คนคนนี้ มีจิตวิญญาณที่เติบโตจนตื่นรู้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปพร่ำบอก ไม่ต้องไปชี้ทาง ไม่ต้องไปบังคับสิ่งใด ความรักที่เกิดขึ้นในหัวใจเขา ความรู้สึกที่จะสูญเสียคุณไปไม่ได้ นี่คือคำสั่งของโชคชะตาที่สั่งให้เขาต้องโตได้ละ ต้องเรียนรู้ทางจิตวิญญาณได้แล้ว ต้องตื่นรู้ได้แล้ว ถ้าหากอยากจะเข้าหาคุณ ถ้าหากอยากจะได้ครอบครอง คนที่แสนดี พลังงานที่เติบโตและตื่นรู้เช่นคุณ คนคนนี้ตื่นรู้ตามคุณทันที เมื่อคุณเป็นก้าวเหรียญ เมื่อคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเอง Six of Pentacles เขาจะกลับมาแน่ ยังไงก็ต้องหมุนวนกลับมาในชีวิตของคุณ เขาไม่สามารถที่จะตัดใจ ไม่สามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าได้ จิตวิญญาณเขาอยู่ที่คุณเสมอ และเขาเป็นคนที่ยึดติดผูกติดเพียงคุณ เขาไม่มองหาใคร ไม่เลือกใครทั้งนั้น ต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้น คนคนนี้กำลังคิดวางแผนการ ที่จะติดต่อสื่อสารและย้อนคืนกลับมาในความสัมพันธ์ สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลง จะเป็นเขานะ ที่เป็นฝ่ายทำงานในความสัมพันธ์อย่างหนัก เป็นเขาที่เป็นผู้ให้ เป็นเขาที่จะกลับมาลงทุนในความสัมพันธ์นี้ และทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับความรักจากคุณ Love ไพ่ใบนี้คือ The Lovers คนคนนี้เขารักคุณ ไม่ยอมปล่อยดูไพ่ใบนี้ กอดคุณแน่นเลย เนี่ยนกมีอิสรภาพ ท้องฟ้ากว้างใหญ่ทำไมไม่โบยบินไปล่ะ บินกลับมาทำไม บินกลับมาพร้อมกับข้อความ คำสารภาพรัก ความในใจ ว่าทุกข์ทรมานแค่ไหนในวันที่ไม่มีคุณ และจะกลับมาทำทุกอย่าง เพื่อให้คุณอยู่เคียงข้างเขา เพื่อให้คุณเป็นของเขาให้ได้ คนคนนี้เมื่อเขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากมายถึงเพียงนี้ เขาจะ take action take action อย่างที่ไม่เคยทำไม่เคยเป็นมาก่อน จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณรับรักเขา เพื่อให้คุณเป็นคู่รัก และเขาเนี่ยจริงจังมากๆ อยากให้คุณเป็นรักสุดท้าย อยากให้คุณอยู่เคียงข้างกันไป กลัวมากๆ กลัวว่าคุณจะหายไปอีก ไม่อยากให้คุณห่าง ไม่อยากให้คุณหายไปจากชีวิตของเขา The Hangman โอ้ คนคนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับทุกข์ทรมาน โชคชะตากำลังจัดการ คนที่เคยดื้อรั้น จิตวิญญาณที่เป็นเด็กน้อย ถึงเวลาต้องเติบโต ถ้าหากเขา ไม่เติบโตเขาก็จะทุกข์ ทุกข์จนเขาต้องยอมพ่ายแพ้ ทุกข์จนยอมยกธงขาวต่อโชคชะตา ยอมแล้ว ยอมแล้วที่จะยอมรับว่าตัวเองมีข้อผิดพลาดหรือข้อเสียใด ยอมรับแล้วว่าจิตวิญญาณที่เป็นเด็กนั้น ทำร้ายหัวใจคุณ ทำร้ายความรู้สึกคุณ วันนี้เขาเสียใจมากนะ เขาตื่นรู้แล้วจริงๆ และอยากจะแก้ไข อยากจะขอโอกาสเพื่อให้เขาได้แก้ตัว กลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณ The Emperor ไม่แปลกเลยที่จักรวาล จะต้องให้บททดสอบที่หนักหน่วงเขาขนาดนี้ เพราะคนคนนี้มีอีโก้มาก มีความดื้อรั้น หัวแข็ง ปากหนัก เพราะเขามีการยึดติดในอัตตาตัวตน ไพ่ Emperor เนี่ยคือพลังงานของคนที่มีดีในตัว คนคนนี้มีความเก่งกาจ มีความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานดี มีการเงินที่มั่นคงมั่งคั่ง รูปร่างหน้าตาดี มีสง่าราศี มีแต่คนเข้าหาเขา พลังงานจิตวิญญาณเขาจึงไม่เติบโตสักที เพราะว่าไม่เคยที่จะเรียนรู้ความรักแท้ว่าเป็นอย่างไร มองว่าตัวตนเขาอะเลิศเลอ perfect ใครก็ต้องอยากเข้าหา ใครก็ต้องอยากง้อคนอย่างเขา คนอย่างเขาไม่เคยยอมใคร ไม่เคยง้อใคร คุณนะ เป็นคนแรกในชีวิตนี้ ที่ทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ ที่ทำให้เขายอมแพ้ ยอมหยุดอีโก้ของตัวเอง เพื่อมาตระหนักดูความเป็นจริงว่าเขาเป็นอย่างไร คุณเนี่ยไปเปิดปัญญา ไปเปิดพลังงานด้านบวก ให้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่สามารถที่จะปล่อยวางอีโก้ของตัวเองได้ พลังงานคนนี้เป็นคนทางไกล หรือมีพลังงานความเป็นต่างชาติ ไม่ว่าเขาจะอยู่แห่งหนตำบลใด อยู่ห่างไกลสุดทวีปซีกโลก เขาจะมา เขาจะเดินทางมาหาคุณ พร้อมแล้วที่จะ take action เนี่ยดูหัวเจ้ากวางเนี่ย มี The Sun อยู่ตรงนี้ มีพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ เตรียมตัวรอรับความสุขจากคนที่คลั่งรักคุณหนักมาก คนนี้ไม่มีทางยอมปล่อยคุณ อีกความหมายของ Emperor คือสามี คือพ่อของลูก นี่คือสถานะเดียวที่เขาจะทำให้เกิดขึ้นกับคุณ King of Wands เขาจะลงหลักปักฐานในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเป้าหมาย ไม่มีใครแทนคุณได้ ไม้เนี่ยปักลงดิน หลักที่มั่นคงคือคุณ คนคนเดียว ที่อยากจะให้เป็นครอบครัว ที่เขาอยากจะเคียงข้าง อยากจะดูแลไปตลอดชีวิตคือคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งมาก หน้าที่การงานดี และเขามองว่าคุณน่ะ เป็นผู้หญิงในอุดมคติ คุณเป็นคนทำงานเก่ง หรือเวลาคุณทำงานเนี่ย คุณมีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดสายตา ดึงดูดหัวใจ ทำให้จิตวิญญาณก็ผูกติดยึดติดคุณมากๆ นี่คือเสน่ห์ในตัวคุณเลยนะ ที่เขาไม่เคยพบเจอ ไม่เคยหาได้จากใคร ในเรื่องการทำงานเก่ง หรือการอยู่ได้ดี ดูแลตัวเองได้ดี ไม่ใช่เข้าหาเขาเพื่อผลประโยชน์ หรือจ้องคอยแต่จะพึ่งพาเขา Three of Pentacles การวนกลับมาเพื่อต่อยอดพัฒนาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งมาเนิ่นนานกำลังจะได้เคลื่อนตัวเคลื่อนไปข้างหน้า สามเหรียญเนี่ยยังหมายถึงพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าคู่ twin flame ถึงเวลาต้องวนกลับมา ถึงจุดเปลี่ยนของการแยกจาก ที่จะต้องกลับมาในความสัมพันธ์เพื่อมารวมตัวกัน ถึงเวลาที่ต้องออกจากสถานการณ์ที่หยุดนิ่ง การแยกจากห่างไกลกำลังจะสิ้นสุดลง การหมุนวนกลับมาของคนที่คุณรู้จักแล้ว ของคนที่แอบมองแอบส่อง แอบดูคุณมาเนิ่นนาน ความสัมพันธ์นี้กำลังจะพัฒนาก้าวไปข้างหน้า Nine of Cups คนคนนี้จะ take action อย่างรวดเร็ว และวางแผนการที่เหนือคาดคิดเหนือความคาดหมายของคุณ อาจมีการเซอร์ไพรส์ เจ้าปลาตัวเนี้ยต้องอยู่ในน้ำใช่ไหม แต่ในไพ่เนี้ยปลาตัวนี้เหาะได้ ใจเขาอะไม่มีอะไรรั้งได้แล้ว ใจเร็วแล้ว เพราะว่านิ่งมานาน ทนไม่ได้แล้ว เขาอาจมีการเซอร์ไพรส์ในเรื่องการเดินทางมาหาคุณ มาพบเจอคุณ โดยที่ไม่บอกล่วงหน้า หรือบอกล่วงหน้าไม่นานอะบอกคุณว่า พรุ่งนี้ว่างปะ ไปรับที่สนามบินหน่อย แบบนี้ก็เป็นได้ เป็นการเข้าหาแบบจู่โจม รวดเร็ว แล้วปรารถนามากๆ ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์และมีสถานะกับคุณอย่างรวดเร็ว นี่คือเป้าหมายในการเข้าหาและการกลับมา take action ครั้งนี้ Page of Wands คนคนนี้อยากคุยกับคุณมากๆ คิดถึงคุณสุดๆ มีคำพูดมากมายหมื่นแสนล้านคำอยู่ในหัวใจเขา คนคนนี้จำทุกคำพูดที่คุณเคยสื่อสารกับเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด หรืออักษร หรือเสียงใดๆก็ตามที่เป็นการสื่อสารจากคุณ ไม่เคยลืม มีการอ่านซ้ำฟังซ้ำอยู่ตลอดเวลา และตอนนี้เขาเก็บข้อมูล เขาเตรียมคำพูด ที่จะพูดกับคุณ เป็นคำพูดที่กลั่นกรองออกมาจากหัวใจ เป็นคำพูดที่เขาเรียบเรียงและกลั่นกรอง จากความคิดจากสมองจากจิตวิญญาณของเขา จะเป็นคำพูดที่ทำให้คุณมีความสุขและใจฟู เตรียมตัวรอรับการติดต่อสื่อสารจากเขาได้เลย Seven of Pentacles คุณน่ะทำดีต่อใจเขามากมาย สิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรงเพื่อเขา แม้ว่าคุณจะไม่ได้คาดหวังผลประโยชน์ใดๆ แต่สิ่งที่คุณเคยทำไปนั้น คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวดอกผล ดอกผลที่งอกเงยอย่างงดงามในหัวใจของเขา คือสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ ถ้าหากคุณเคยลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว ถ้าหากคุณเคยลงทุนในเรื่องเวลา ในเรื่องเงิน หรือสิ่งของต่างๆที่เคยให้เขา คุณกำลังจะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับคืน และจะเป็นการได้รับกลับคืนที่มากกว่าที่คุณเคยลงทุนไป คนคนนี้ตั้งใจมากๆ ที่จะเข้ามาดูแลคุณ อยากจ่าย อยากเปย์ อยากอุปถัมภ์ชีวิตคุณ อยากทำทุกอย่างให้คุณมีความสุข Queen of Swords พลังงานคุณวันนี้เด็ดเดี่ยวแข็งแกร่งกล้าหาญ คุณไม่สนใจละ คุณย้ายโฟกัสมาที่เรื่องตัวเอง สนใจตัวเอง แคร์ความรู้สึกและความสุขของตัวเอง พลังงานเช่นนี้นี่เอง เขาจึงกระวนกระวาย เกิดเป็นแรงดึงดูดมหาศาล ทำให้เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อกลับมาหาคุณ จิตวิญญาณของเขายิ่งยึดติดผูกติดเพียงคุณ ในวันที่เขารู้สึกว่าคุณตัดเขาแล้ว เขาสูญเสียคุณไปแล้ว การที่คุณกลับมารักตัวเอง ใช้พลังงานไปกับเรื่องของตัวเอง ทำให้เกิดพลังงาน สะท้อนไปที่เขา ทำให้เขาต้องคิดใหม่ ว่าเขามองคุณและประเมินคุณผิดพลาดไป คุณไม่ใช่ของตาย คุณไม่ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชายเหมือนคนอื่นที่เขาเคยเจอ ที่จะคอยไล่ล่าและเข้าหาเขาตลอดเวลา คุณเข้าไปเปลี่ยนแปลงคนที่มีอีโก้มาก คนที่จักรวาลหมุนรอบตัวเขา ให้เขามีความคิดความเชื่อใหม่ ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงมุมมองใหม่ๆ และทำให้เขายิ่งตระหนักในคุณค่าของคุณ Strength พลังงานคุณแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ เขายิ่งยอมสโรราบอ่อนค่อยคุณมากเท่านั้น เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะง้อคุณอย่างที่ไม่เคยยอมใคร จิตวิญญาณของเขายิ่งยึดติดผูกติดเพียงคุณ และขณะเดียวกันพลังงานของคุณก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เมื่อจิตวิญญาณเขาเติบโตและตื่นรู้ เขาจึงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง กล้ายอมรับข้อเสียของตัวเอง กล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะเขาอยากจะเข้ามาเป็นความรักที่ดี เป็นคนรักที่ดีของคุณ ทุกอย่างต้องเป็นไปเช่นนี้ เพราะเขาเองไม่อาจต้านทานหัวใจ ไม่อาจต้านทานความจริง ว่าจิตวิญญาณของเขายึดติดผูกติดเพียงคุณ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า จิตวิญญาณของเขายึดติดผูกติดเพียงคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Strength ความแข็งแกร่ง โอ้ ไพ่ใบสุดท้ายของไพ่ Tarot ที่แม่หมอเปิดกับไพ่ใบแรกไพ่ Oracle ดูสิ เป็นคำเดียวกันเลย Strength ความแข็งแกร่ง คุณจงแข็งแกร่ง กลับมารักตัวเอง เชื่อใจว่าจักรวาลเนี่ยจะให้คุณสุขสมหวังในวันที่คุณรักตัวเองและมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งแล้ว เมื่อคุณแข็งแกร่ง เขานั่นแหละจะยอมอ่อนข้อ ยอมเข้าหาคุณ ยอมง้อคุณเอง Self exploration การสำรวจตนเอง ในวันที่คุณแข็งแกร่ง ในวันที่คุณไม่ได้แคร์เขา ในวันที่คุณหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่เขาเริ่มมาสำรวจตนเอง มามองตัวเองว่า เอ้า เขามีดีขนาดนั้น รวยก็รวย ทำงานก็เก่ง หน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จ หล่อก็หล่อดูดีขนาดนี้ทำไมอ่ะ คุณถึงหันหลังจากไป ทำไมคุณถึงนิ่งเงียบไป มาสำรวจตนเองหน่อยสิ มีอะไรที่เขามองข้ามหรือไม่รู้จักตัวเขาเอง เพราะคุณทำให้คนคนนี้มีการสำรวจตนเอง และมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ไปถึงจุดที่มีการพัฒนาตัวเอง จิตวิญญาณเติบโตและตื่นรู้ได้ Courage ความกล้าหาญ เขาเนี่ยมองว่าเขาผิดพลาดมากๆ เขาไม่คิดว่าคุณจะมีจิตใจที่กล้าหาญแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ที่คุณกล้ายอมเงียบยอมจบ ยอมตัดความสัมพันธ์นี้ จากเข้าไปดื้อๆ ความกล้าหาญของคุณเนี่ยแหละ ผลักดันให้เขากล้าหาญแข็งแกร่งขึ้นมา กล้าเผชิญหน้าและแก้ไขความผิดพลาดทั้งหมดที่เคยทำกับคุณ และเวลานี้ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว กล้าหาญมากพอที่จะติดต่อสื่อสารและกลับมาในชีวิตคุณ Awareness การรับรู้ รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีต จากอดีตเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยได้รับรู้หรอกคนเนี้ย ไม่ค่อยใช้สติ หรือว่าระดับปัญญาของเขาเนี่ยยังไม่เติบโต ปัญญาญาณเขายังไม่เปิด พอวันนี้เมื่อจิตวิญญาณเขาตื่นรู้ เขาจึงรับรู้ทุกอย่าง ถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เขาทำตัวไม่ดี ทำตัวไม่น่ารักกับคุณ การรับรู้นี่แหละทำให้เขาเสียใจเจ็บปวดและอยากแก้ไขเปลี่ยนแปลง Connection การเชื่อมต่อ คุณกับเขาเนี่ยมีการเชื่อมต่อกันในระดับลึกถึงจิตวิญญาณ เป็นคู่ทวินเฟรมกัน อีกความหมายหมายถึงถ้าหากเงียบนิ่งไป เดี๋ยวก็จะมีการติดต่อ มีการเชื่อมต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน New Beginnings การเริ่มต้นใหม่ เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ เพื่อแสดงความต้องการ ว่าเขาต้องการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณอย่างจริงจังและจริงใจ Serenity ความเงียบสงบ การกลับมาครั้งนี้เปลี่ยนจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อจิตวิญญาณเขาตื่นรู้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงปลอดภัย เขามีความสุขุมรอบคอบ มีความนิ่งมากขึ้น มีการใช้ปัญญา ใช้สติ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบสงบเรียบง่าย แต่เปลี่ยนไปด้วยความสุข ความมั่นคงในจิตใจ ไม่ต้องมามีคำพูดที่บาดหมางจิตใจ ไม่ต้องมาสาดอารมณ์ใส่กัน สภาวะจิตวิญญาณที่เขาตื่นรู้นี้ เขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่ดี พร้อมแล้วที่จะเป็นคู่แท้ที่มีพลังงาน มีบุญศีลเสมอกันกับคุณ Free Spirit จิตวิญญาณอิสระ จิตวิญญาณที่ตื่นรู้นี้ หลุดพ้นจากอีโก้ หลุดพ้นจากอัตตาตัวตนที่เขามีมากมายในอดีต ไม่มีสิ่งใดที่เขาจะยึดติดทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบได้อีกต่อไป จิตวิญญาณเขาเป็นอิสระละ พร้อมจะโบยบินกลับมาหาคุณ พร้อมที่จะสานต่อไปต่อในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะเดินทางจากทางไกลเพื่อมาอยู่เคียงข้างคุณ พร้อมที่จะทำทุกอย่างตามหัวใจตามจิตวิญญาณที่ร่ำร้องเรียกร้องหาเพียงคุณ มีตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม 33 29 92 8 3 7 24 42 31 และ 13 แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ